กราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านนะครับ ทางบ้านทางไกลทางนอกทางเหนือทางใต้นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น eFootball หรือเรียกง่ายว่า PES สองพันยี่สิบห้าครับผมไม่ได้เล่นนาน ผมก็จะมาเอา ฟูลมาดริด นี่ วีนิซิอูสนะครับจูเนียร์ด้วย ก็ กาลิเบลิเซมานะครับ แล้วก็จูเบลิแคมนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ครับ ผมเล่นเฉยๆครับ มา เป็นเดี๋ยวตั้ง อืมอืม <coughs> อะไรวะอ่า เดี๋ยวอันนี้แหละ เบนเซม่าร่างทีมชาตินะครับผมแล้วก็ นี่ดูดิ สแต็กดีครับ พิชิ่งเก้าห้าโรบูทดูครับ สปีดไม่เท่าไหร่ครับ แต่ โหดครับ เพราะว่าผมโหดด้วย จัดไปอย่าให้เสีย โอ้ดิวิชั่นห้าเลยว่ะ มาครับ จับคู่เจอแล้วครับ ขอตึงๆครับตานี้ มาดิ โอ้พอได้อยู่ อยู่ดิวิชั่นห้านะครับ มันเพิ่งดี ผมเพิ่งเข้าเนี่ย ไม่ได้เล่นนานครับ ว้าว เมสซี่ อินเตอร์เคน ไม่รอครับโกรธเลย
Hello, everybody, and welcome to today's match.
มาครับ พอเขาได้เคลียร์ก่อนนะครับ เฮอริเคนนะครับ ผม อ้าว โอ้ช้าอีกแล้ว โอ้ ได้ส่วนเลย ติดอะไรวะ ติดอะไรวะ มันดู อุ้ย อุ้ย ได้สวย ไปขึ้นมา สวย ไม่ได้ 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 อะไรวะเนี่ย บอลอะไรวะ โอ้โห เหี้ยได้ฟาวเฉยเลย อุ้ย โทษครับ ปากไม่ดีครับ ส่งกลาง ออกขวา เปิดมา โมงหนี ส่ง หนึ่ง สอง เอ้า อะไรวะ เชี่ยคิดว่าจะเข้า เอาใหม่ครับ เอาใหม่ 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 เอ้า อุ้ย มาว่ะ อะไรเขาจะยิงอย่างเดียวเลย อะไรวะ ได้ เล่นแบบนี้เหรอ ได้นะ จะยิงอย่างเดียวเหรอ เดี๋ยวโดนผมแค่นั้นแหละ เดี๋ยวโดนผมแค่นั้นแหละ ต้องชนนะครับ อืม น่า โอ้ย ไม่จิ้มบอล <coughs> สวย เฮ้ย ชึบ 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 สวยนิดสวยหน่อย โอ้ย ส่งผิด หลุดแล้วนะ ไม่หลุด เขาไม่ส่ง ส่งมา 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 ส่งอีก อ้าว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไหมนี่ สวยไปดิ ไปดิ สุดจัด เอ้ย ยิงเข้าเว้ย เนี่ยยิงนี่ ผมบอกแล้ว ถ้าผมเอาจริงอะ ไม่มีใครสู้ผมได้ เฮ้ย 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 เขายิงอย่างเดียว อุ้ย มือประตูผมโดดปัดอะ ยิงไกลเลยว่ะ น่ากลัวว่ะ แต่ผมเน้นเอาชัวร์ครับ นะครับ ส่งอย่างนี้มา มา นั่นไง
There will be one minute added time.
โอ้ ย แมสซี่ไว้ นะครับ ได้อยู่แล้ว หนึ่งศูนย์ครับ ธรรมดา ผมไม่มีตัวเปลี่ยนเนี่ย คลิปหน้าเอาทีมหลักมา หนึ่ง ไปแล้วครับ โอ้โห ช้ามันช้า มันต้องตัวเร็วๆอ่ะติด โอ้ เครื่องแหลก โอ้ย เอา มีซิอุส ตุ้ม โอ้ ยิงคนเดียวไปสองแล้วครับ ผมจะกด แฮตทริก มาดิ ลูกเดียว อ้าว นั่นไง เอ้า โมดิต เมซิอุส เมซิอุส ดึงกลับมา โอ้ ไม่ทัน เฮ้ย ได้อยู่ อุ้ย ดู ดูเครื่องสิ ดูสิ
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
ผมจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น เอ้า ยิง ยิง โอ้โห มันไม่ได้แหละครับ โทรศัพท์ผมมันร้อนครับ แล้วผมก็โดนหรือเปล่าครับ ตัดไม่ได้ครับ มาโมดิต คาริเบเซนซ่า โอ้วินี้ ลงลึกไป โขก ได้หรือไม่ บอล โอ้โห มัน มันลึกไปจริงๆ ได้อยู่ ได้อยู่ โมดิต ไม่ได้ ดักไม่ได้ เฮ้ย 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 เออ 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 กดแฮตทริก โอ้ ช้าไปว่ะ เฮ้ย เฮ้ย สวยตัวผมเร็วกว่า ไม่ได้กินผมดอก ไม่ได้กินผมดอก โอ้ยทำเหมือนแมสซี่กับ วิ่งมา ตัวเร็วไม่ได้กินผมดอก มา โอ้มันส่งช้า
There will be one minute added time.
บังทำไมเนี่ย อีโอ้ไม่งั้น เสียดายว่ะ โอ้ไม่งั้นกดแฮตทริกไปแล้ว ก็ชนะครับ เหรอ รอบหน้าผมเนี่ยโทรศัพท์ผมมันแรก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับ ผมจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ นี่ โอ้ ไม่ไหวแล้วจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วครับ นี่ ผมจะเอาทีมนี้อ่ะ ทีมต่อไป มาเล่น ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย หาตังค์กัน